ເຈົ້າ ຕອນນີ້ຖືວ່າເພິ່ນເອງກໍຍັງໄດ້ຂຸດຄົ້ນຫາທາງພະພຸດທະຮູບຢູ່ທີ່ເມືອງຕົ້ນເຜິ້ງ ແຂວງບໍ່ແກ້ວ. ລາຍງານລ່າສຸດກໍຄືໃນວັນທີ ยี่สิบเก้า มีนา สองพันยี่สิบสี่ ໃນຕອນເຊົ້າ ຖືວ່າເພິ່ນກໍໄດ້ມີການຂຸດຄົ້ນພົບເຫັນພະພຸດທະຮູບ ມີອົງທີໜຶ່ງ ແລະກໍທີສອງ ອ່າ ທີ່ວ່າຢູ່ໃນຄວາມ ຄວາມເລິກແມ່ນ สี่จุดห้า ແມັດ. ນອກຈາກນັ້ນກໍຍັງໄດ້ເຫັນ ໄດ້ພົບເຫັນຊິ້ນສ່ວນຕ່າງໆ ທາງຊັບສົມບັດບໍ່ ຫຼືວ່າເປັນຂອງເກົ່າແກ່ບູຮານນັ້ນນະ ໄດ້ຂຸດຄົ້ນພົບເຫັນ ແລ້ວກໍນຳຂຶ້ນມາພ້ອມກັນ. ຖືວ່າມາຮອດມື້ນີ້ ການຂຸດຄົ້ນກໍຍັງຄົງສືບຕໍ່ ອ່າ ຂຸດຄົ້ນຕໍ່ໄປ ເນື່ອງຈາກວ່າຍິ່ງຂຸດໄປເທົ່າໃດກໍແຮ່ງວ່າໄດ້ເຫັນພະພຸດທະຮູບ ແລະກໍເຄື່ອງວັດຖຸບູຮານນີ້ເປັນຈຳນວນຫຼວງຫຼາຍທ່ານຜູ້ຊົມ. ສະນັ້ນການຂຸດຄົ້ນຂອງເພິ່ນນີ້ ເພິ່ນວ່າຂຸດສາມປີກໍຄືຊິບໍ່ໝົດ ອ່າ ຕາມທີ່ທາງພະອາຈານເພິ່ນໄດ້ເວົ້າເນາະ ພະອາຈານຂັດຕິຍະນີ້ນະ ເພິ່ນໄດ້ເວົ້າແບບນັ້ນເນາະ ປະມານນັ້ນ. ອ່າ ສ່ວນວ່າມື້ວານນີ້ເອງກໍຖືວ່າເພິ່ນກໍໄດ້ລວບລວມກ່ຽວກັບເລື່ອງການ ການທີ່ເພິ່ນໄດ້ສະຫຼຸບການຂຸດຄົ້ນຫາທາງພະພຸດທະຮູບໃນວັนที่ ยี่สิบแปด มีนา สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งว่ามีรายละเอียดดังนี้ที่เพิ่นได้พบเห็นก็คือ หนึ่งนี่แม่นได้พบพระพุทธรูปนี่แปดองค์ แล้วก็สองนี่แม่น อ่า พบพระใบโพธิ์นี่สิบเก้าองค์ สามนี่แม่นพระสิมมาสามองค์ ส่วนว่าสี่แม่นพระปางลีลานี่ห้าองค์ ห้า พระหอสวรรค์เจ็ดองค์ หก พระซุ้มกอสององค์ เจ็ดแม่นแผ่นทองสำริดนูนหนึ่งแผ่น แปดแหวนคล้ายคือคำหนึ่งวง รวมทั้งหมดนี่มี สี่สิบหก รายการ โอ้ หลายสมควรนะท่านผู้ชม และก็มีทั้งพระพุทธรูปสมบูรณ์นี่หกองค์ พระพุทธรูปสมบูรณ์ก็คือบ่ บ่แตกบ่ร้าวบ่มีรอยบุ้มรอยหยังนะ ยังคงแบบงดงาม ยังคงแบบสมบูรณ์นี่แม่นหกองค์ ถือว่าในหั้นบ่สมบูรณ์แม่นสององค์ นอกจากนั้นก็ยังมีพระพุทธรูปใหญ่ ใหญ่สุดว่าซั่นซะ เอ่อ ซึ่งว่าลวงสูงนี่สูงถึง แปดสิบเอ็ดจุดห้า เซนติเมตร หน้าตักนี่หกสิบเอ็ด เซนติเมตร ส่วนว่าองค์น้อยสุดนี่ลวงสูงแม่น สิบเอ็ด อ่า สิบเอ็ด เซนติเมตร หน้าตัก เจ็ดจุดห้า เซนติเมตร นี่ถือว่าเป็น อ่า ข่าวคราวที่เพิ่นได้แนะนำมาทางพระอาจารย์ขัตติยะ และก็วิทยุโทรภาพแขวงบ่อแก้ว โอ้ พบเห็นหลาย พระพุทธรูปนี่พบเห็นหลาย หลายองค์ อ่า เดี๋ยวเรามาเบิ่งเกี่ยวกับการนำเนาะ ผู้ที่เพิ่นได้ลงอันน่ะเฮ็ดเวียกตัวจริง และก็ไปสังเกตการณ์ แนะนำวิธีในการขุดค้นพระพุทธรูปในครั้งนี้ ก็ถือว่าเพิ่นยังคงสืบต่อเกาะติด อ่า อยู่ที่ อ่า บ่อนสถานที่ขุดค้นเมืองต้นผึ้ง แขวงบ่อแก้ว เจ้า โดยท่านคุณไสคำ ทรงประเสริฐ เพิ่นก็ได้มาอธิบายเกี่ยวกับการขุดค้นพระพุทธรูปในครั้งนี้ และก็เพิ่นก็ได้ให้สัมภาษณ์ อ่า โดยทางท่าน ปอ ทองฤทธิ์ หลวงโคตร รองกรมมรดกกระทรวงแถลงข่าวและวัฒนธรรม
สถานีขุดค้นพวกเขานี้ยังคงสืบต่อและยังคงค้นพบพระพุทธรูปอยู่อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะพระพุทธรูปที่พวกเขาได้พบนี้ก็มีทั้งพระพุทธรูปทองสำริด แล้วก็จังกับทั้งพระพุทธรูปที่เฮ็ดด้วยซืนซึ่งเป็นพระพุทธรูปน้อยหรือว่าส่วนใหญ่มักจะเอื้นกันว่าพระใบโพและพระซุ้มเฮือนแก้วและก็พระปางลีลาซึ่งมีหลวงหลายสำคัญที่สุดในขณะนี้มันพวกเขาได้เอาใจใส่ต่อกับการระมัดระวังในการขุดค้น โดยเฉพาะในระยะผ่านมานั้นมันเนื่องจากว่าเราบ่สามารถที่จะคุมควบคุมระดับน้ำจึงเหตุให้การขุดค้นพวกเขาได้พบปัญหาความยุ่งยากนั่นก็คือจำเป็นได้ใช้รถจกหรือว่ารถไมคโครที่พวกเขาบ่สามารถเห็นได้ว่าในพื้นของการขุดค้นบรรดาวัตถุต่างๆนั่นอยู่ใส่เพราะฉะนั้นก็ปราศจากบ่ได้ที่จะต้องได้ถือสำรุดในขณะนี้พวกเขายกระดับต่อกับการขุดค้นอย่างมีประสิทธิภาพโดยเฉพาะพวกเขาได้ควบคุมเรื่องระดับน้ำเฮ็ดให้สูบน้ำให้แห้งละเอียดหลังจากนั้นพวกเขาก็จะมีการกวดเอาเครื่องกวดทางด้านใส่เครื่องกวดโลหะเป็นเครื่องยามซึ่งว่าในขณะนี้พวกเขาได้ใส่เกลือดกวดเครื่องเครื่องยามนี้ก็มีหลายระดับมีระดับลึกอยู่ในระดับเมตรห้าสิบแล้วก็ระดับตื้นอยู่ในเสาห้าเซนติเมตรเพราะฉะนั้นการขุดค้นพวกเขานี้แม่นได้มีความระมัดระวังแล้วก็มีการจัดแบ่งหน่วยงานรับผิดชอบโดยเฉพาะนับตั้งแต่การขุดค้นหรือว่าการสำรวจจะมีหน่วยงานติดตามอย่างละเอียดโดยเฉพาะการกวดโลหะพบวัตถุอยู่บนใดในระดับตื้นหรือระดับลึกพวกเขาก็จะค่อยๆใส่แรงงานของคนกวดเคลียร์เอาดินเอาหินออกหรือถ้าเขากวดแล้วยังเห็นอยู่ในระดับลึกอยู่พวกเขาก็จะใส่รถไมคโครที่จะต้องใส่บ่วงคอยลอกหน้าดินออกไปเพื่อด้วยความระมัดระวัง เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าการขุดค้นของพวกเขานี้มันได้สืบต่อ และก็มีการต่อเนื่องที่ได้พบวัตถุบูฮานโดยเฉพาะกับทั้งวัตถุที่เป็นศิลปะทั้งสิ้นส่วนที่เป็นทั้งพระพุทธรูปทองพระพุทธรูปซืนซึ่งว่าพวกเขาเมื่อวานนี้ วันที่ยี่สิบเจ็ดพวกเขาก็ได้ กอบกู้พระพุทธรูป มีถึงสิบ สามองค์นะสิบสามองค์ แล้วมาถึงเมื่อวานนี้แม่นพวกเขารวมและแม่นพวกเขาก็ได้ประมาณอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่องค์ที่พวกเขาได้มาถึงเมื่อวานนี้หนึ่งร้อยห้าสิบสี่องค์และมือนี้มาถึงเวลานี้แม่นพวกเขา ได้พระพุทธรูปขึ้นมาแล้วสามองค์นะสามองค์และองค์ทวิตก็เป็นองค์ใหญ่สมควร เนาะอยู่ในระดับเจ็ดสิบสี่เซนติเมตรแล้วก็ระดับอยู่สามสิบเก้า สี่สิบเซนติเมตรนี่ก็ถือว่าเป็นความ ก้าวหน้า ของทางด้านการยกระดับในการขุดค้นอย่างมีประสิทธิภาพและก็มีระบบในการจัดตั้งหน่วยงานต่างๆเพื่อล้อท่าทางวิชาการของกรมมรดกพวกเขาจะขึ้นมาเพิ่มในขณะนี้ก็ถือว่า พวกเขาได้รับกำลัง แห่งใจหรือว่าได้รับกำลัง สุกยุนอกจากที่พวกเขาจะได้รับการชี้นำ การติดตามอย่างใกล้ชิดจากคณะ คณะนำของทางกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยวคณะนำของทางแขวงบ่อแก้วและคณะนำของทาง เมืองต้นผึ้งและก็บรรดาหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตลอดถึงพ่อแม่ประชาชน ในทุกสารทิศที่มาจากต่างแขวงที่มาจากต่างเมืองและก็บรรดาโฮงทานบรรดาเจ้าศรัทธาพุทธบริษัททั้งหลายแม่นมาจากหลายแห่งนอกนั้นก็ยังมีจำนวนหนึ่งที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านพระเจ้าก็ได้มาแสดงความยินดีนำเนาะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทั้งหน่วยงานพวกข้าพเจ้าก็ขอแสดงความขอบอกขอบใจและก็ขอแสดงความรู้บุญคุณมายังคณะนำของทางกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยวที่ได้ให้การติดตาม ชี้นำและก็คอยให้คำเห็นและก็ให้กำลังใจในทีมงานพวกเขาตลอดมา
อย่าลืมท่านผู้ชมเพื่อเป็นการให้กำลังใจทั้งสอง KINOY Channel ได้นำเสนอข่าวๆที่มีมูลความจริงให้กับท่านท่านผู้ชมและเพื่อเป็นการโปรโมทสถานที่สำคัญต่างๆของประเทศลาวอย่าลืมกด Super Thanks พร้อมด้วยจำนวนเงินที่ท่านต้องการอยากอุดหนุนและก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องของ KINOY Channel พร้อมเลยเด้อขอขอบใจหลายเจ้า